จากภูมิปัญญาอันล้ำค่า สู่ผลิตภัณฑ์แห่งหนองใหญ่ ภาพบรรยากาศของชนบทยังให้ความรู้สึกอบอุ่นทุกคราวที่ได้เห็น แม้สังคมที่เจริญขึ้นจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเหล่านั้นไป แต่ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังหวนคืนสู่วิถีของธรรมชาติ ยิ่งสังคมและค่านิยมเปลี่ยนไปเร็วเท่าไหร่ ผู้คนก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความเร่งรีบมากขึ้น จึงไม่แปลกที่พวกเขาจะโหยหาธรรมชาติและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เมื่อพูดถึงกลิ่นอายของชนบทแล้ว ก็คงจะนึกถึงทุ่งข้าว เถียงนา ฝูงวัวควาย เป็ดไก่ และลมพัดเย็นๆ กลางท้องทุ่ง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือวัฒนธรรมและประเพณีในแต่ละท้องถิ่นซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับวิถีชนบทมาตลอดไม่เคยหายไปไหน นั่นก็คือภูมิปัญญา บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาจากภูมิปัญญามากมาย อาทิเช่น การทอผ้าที่นุ่มใส่สบาย พร้อมทั้งสีสันและลวดลายอันงดงาม เครื่องจักสานต่างๆที่เราแทบจะขาดไม่ได้ และเสื่อกกที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทั้งสามสิ่งที่กล่าวมาล้วนทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว แล้วมาผ่านภูมิปัญญาของผู้รังสรรค์ ก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม ทนทานและมากประโยชน์ จนใช้มาถึงปัจจุบัน อันที่จริงภูมิปัญญาเหล่านี้คงจะค่อยๆเลือนลาง หรืออาจจะหายไป หากแต่ว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้สืบสานงานหัตถกรรมเหล่านี้ไว้ เพื่อไม่ให้ลูกหลานของเราได้มองดูผลิตภัณฑ์เหล่านี้เพียงจากหน้าหนึ่งของสื่อการเรียน ตอนที่หนึ่ง หัวใจในผืนผ้า ความงามสู่สากล วันหนึ่ง ณ บ้านหนองชุมแสง หมู่ที่ห้า ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณแม่บุญเพ็งศรีบุญเรือง ได้เดินกลับบ้านหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ไร่นา ระหว่างทางก็มีเหตุบางอย่างดลใจ นึกอยากจะชวนคนที่รู้จักกันมาทอผ้า เมื่อทุกคนได้ฟังก็เห็นด้วย เพราะหลังจากทำนาทำไร่เสร็จก็พอจะมีเวลาว่าง และงานทอผ้าก็เป็นงานฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำ นอกจากนั้นยังจะได้สืบทอดภูมิปัญญาด้านนี้ต่อไป นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ล้ำค่าของอำเภอหนองกรุงศรี ตำบลหนองใหญ่ได้ชื่อมาจากแหล่งน้ำขนาดใหญ่ คือบึงหนองใหญ่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง อากาศที่นี่ปลอดโปร่ง เพราะอยู่ห่างจากเมืองใหญ่ สามารถมองเห็นวิวท้องทุ่งได้สุดลูกหูลูกตา ชมความงามของบึงหนองใหญ่ได้จากหลายจุด และยังมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงที่น่าไปเยี่ยมชม อาทิเช่น วัดถ้ำพระนอน ห่างจากตำบลหนองใหญ่เพียง เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ นาที สวนอินทผลัมนายน้อย ห่างจากตำบลหนองใหญ่ ห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที และไร่สวนผสมนาคองแสน ห่างจากตำบลหนองใหญ่ สาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ นาที ถ้าเดินทางจากตัวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จะมีระยะทางประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที เมื่อท่านได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวชมตำบลหนองใหญ่ แล้วท่านยังสามารถเดินทางต่อไปยังสะพานเทพสุดา เขื่อนลำปาว ฮาโดเกต หรือวัดสกวัน พิพิธภัณฑ์สิรินธร ภูกุ้มข้าว โดยใช้เวลาไม่นาน อยู่ในช่วง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง มีระยะทางอยู่ในช่วง สามสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ทุกเส้นทางมีความสะดวกในการสัญจร การจราจรไม่ติดขัด มีวิวธรรมชาติให้ชม และอาหารท้องถิ่นให้เลือกซื้อตลอดทาง กล่าวได้ว่าการเดินทางเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม ภูมิปัญญา และวิถีชนบทที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดม จนได้ขึ้นชื่อว่าเมืองแห่งดินดำน้ำชุ่ม นั้นจะสร้างความประทับใจได้เกินกว่าที่ท่านจะนึกถึง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยสู่ตำบลค่ะ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ร่วมกับตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่มาที่กลุ่มหัตถกรรมทอผ้านะคะ หมู่บ้านหนองชุมแสงค่ะ เราจะพามาดูว่าทำอย่างไรถึงจะได้ผ้าหนึ่งผืน ออกมาเป็นผ้าที่สวยงาม แล้วก็มีความปราณีตนะคะ ความใส่ใจของแม่บ้านทุกคนค่ะ
ปัจจุบันทางกลุ่มมีผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือ โดยใช้สีจากธรรมชาติ และผ้าทอยกดอก ลายดอกพิกุล มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของตำบลหนองใหญ่ และมีเพียงหนึ่งเดียวในอำเภอหนองกรุงศรี สามารถทอออกมาได้หลากหลายสีสัน ตามความต้องการของผู้สนใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าดิฉันชื่อนางสุสงวนโคดาค่ะ เป็นเลขากลุ่มค่ะ นี่คือประธานค่ะนางบุญเพ็งศรีบุญ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อบุญนางบุญเพ็งศรีบุญเลียง
แล้วก็รองประธานค่ะ แม่
ค่ะ ดิฉันนางแพง ตีโพ
กลุ่มหัตถกรรมหนองชุมแสงเนาะค่ะ เริ่มกะคุณแม่แม่นี่แหละเพิ่นเป็นรุ่นที่สี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เอาต้นตำรับจากพ่อจากแม่มาล่ะค่ะเฮ็ดที่แรกเฮาก็เฮ็ดใส่กันเองเนาะค่ะ มีงานแต่งงานบวชงานบุญเพิ่นก็จะมีสั่งผ้าถุงผ้าขาวม้าผ้าไหมเฮานี่ล่ะค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมามันหลายเฮาก็เลยได้ขายแหมค่ะ มีคนมาซื้อก็เลยร่วมกันเก้าคนในปีห้าเจ็ดนะคะอ่าเทศบาลหนองใหญ่เพิ่นเข้ามาซอยเงินทุนห้าหมื่นบาทค่ะก็เริ่มจากผ้าดอกพิกุลเนาะค่ะถ้าจะเป็นดอกพิกุลจะต้องเป็นกลุ่มหัตถกรรมหนองแสงหมู่ห้าตำบลหนองใหญ่เท่านั้นก็มีทางอำเภอเพิ่นสนับสนุนอีกพ่อช่อส่งเสริมมาอีก จากดอกพิกุลก็จะเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติไหมค่ะอาการย้อมประดูเป็นอย่างขึ้นเด่นประดู เพราะว่าเฮาหาวัตถุดิบเองนะคะอยู่พื้นที่เฮามีผ้าสีธรรมชาตินี่สองปีแรกส่งออกญี่ปุ่นกับฮังการีค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกสิบเก้าคนค่ะ กลุ่มบ่มีแต่ผ้าเด้ค่ะ มีจักสานมีกระตากระด้งของใส่ในชุมชนเฮานี่แหละค่ะ
ผ้าฝ้ายยกดอกลายดอกพิกุล เป็นผ้าที่มีลายดอกพิกุลนูนขึ้นมาอย่างเด่นชัด มีความปราณีตและเมียดละไมในการทอ ผู้จะทอผ้าลายนี้ได้จึงต้องมีความชำนาญ ดอกพิกุลเป็นดอกไม้ประจำตำบลหนองใหญ่ จึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์บนผ้า
เป็นหยังคือได้มาเป็นผ้าลายดอกพิกุล ได้มาแต่ใดความเป็นมาของผ้าตัวนี้
ปู่ย่าเพิ่นเฮ็ดไว้ก็ว่ามันงามมันเป็นผ้าเนื้อนิ่มเนื้อดี
เป็นผ้าลายขีดแล้วบัดนี้ใส่ไปงาน เพิ่นเลยสนใจผ้าลายเนี่ยมาแต่ไสเฮ็ดให้ได้บ่สิเอาเป็นหนึ่งในอำเภอเฮาให้เป็นสีแสดคือจั่งประธานใส่นี่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นปีห้าแปดห้าเก้านี่รุ่งรุ่งจนว่าได้แค่สองเม็ดก็ตัดมาจองยืนยืนถาปานนั่นล่ะ
ติดโควิด
หกหนึ่งหกสองนี่เฮาก็รุ่งคือกันรุ่งด้วยผ้านี่ค่ะ เพราะว่าเฮาได้โกโกอินเตอร์สองปีซ้อน ได้มาตรฐานสองปีซ้อน
ได้รางวัลเนาะค่ะแม่
ได้รางวัลนำค่ะ
ค่ะมีรางวัลค่ะ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีอยู่
เขาอยากได้สีนั้นสีนี้เราก็สามารถเฮ็ดให้
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
เขาได้คือเก่า
ผ้าเฮาได้นำเขาคัดสรรผ่านการคัดสรรนะคะ ได้มาตรฐานผ้า แล้วก็ได้ดาวสี่ดาวค่ะ
อืม
ช่วงแรกเลือกทอเป็นสีดอกจานหรือสีแสด เหตุเพราะเป็นสีประจำอำเภอหนองกุงศรี ปัจจุบันมีเฉดสีให้เลือกมากขึ้น สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า ทำผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ หรือตัดเย็บเพื่อตกแต่งเข้ากับตะกร้า โดยกรรมวิธีในแต่ละขั้นตอนยังคงใช้วิธีการดั้งเดิม จะว่าเป็นสูตรต้นตำรับแต่โบราณก็ว่าได้
เขาก็ต้องไปหาวัตถุดิบเนี่ยค่ะ คือด้าย
เอาแต่ได้เกรดเอ
พอมาตำเป็นผ้าจั่งซี้ก็สิได้เนื้อสัมผัสแตกต่างจากที่อื่นเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือจุดเด่นของเรา มาแต่ไฮแต่หน้าก็จะถากเปียกดูมาน้ำนะคะ มาแช่ไว้หามือก็ซาวเปียกดูออกก็เอาเปียกดูออก เอาน้ำที่เฮาหมักไว้น่ะ เอาด้ายมาลงแช่ไว้สองคืนแล้วก็จะเอาออกมาล้าง ถ้าประดูน้ำนึงคือตัวนี้นะคะ ออกจะเข้มเข้ม ถ้าเฮาเอาน้ำจางลงหม้อแดดน้ำมะพร้าวแล้วมันจะออกสีนี้ค่ะ ถ้าเป็นปลาดูบวกฝางก็จะออกมาเป็นสีนี้เด้อค่ะ
ม่วงอมชมพูนิดนึง
เพราะฝางนี่มันจะเข้มกว่าปลาดูเด้อค่ะย้อมแล้วเขาก็ตากไว้แดดหนึ่งเนาะค่ะเขาก็มากวักเนาะค่ะ วิธีกวักกวักใส่อัก แล้วก็ใส่ห้องคนให้เป็นเครื่องหู
ดอกพิกุลเนาะค่ะ มันก็คือจังว่ามันเฮ็ดยากมันหลายไม้ เฮาก็ต้องอาศัยที่ว่าเขาเจ็บเขามาให้แล้วเฮาก็มาตำมาทอเอง ทอผ้านี่คันอยู่กับหมู่ก็บ่เป็นลาย อยู่ผู้เดียวจั่งค่อยเป็นลายหมู่สิมาเว้านำมันก็สิหลง
จะลงดอก
ที่เนาะแม่
ใช้สมาธิต้องเฮ็ดผู้เดียว
ต้องใช้
ได้มือละเม็ดค่ะ หลงต้องกลับขึ้นมาย้อนหลังขึ้นมาใหม่อีก
ในอดีตการทอผ้าขึ้นมาสักผืนต้องใช้เวลาและความอุตสาหะมากพอควร เริ่มต้นจากการปลูกฝ้ายจำนวนมาก เมื่อฝ้ายออกดอกพร้อมใช้งานก็เก็บมาตากและปั่นให้เป็นเส้นด้าย กาลเวลาผ่านไป สภาพสังคมและเศรษฐกิจค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย พื้นที่ปลูกฝ้ายลดน้อยลง ทำให้เริ่มขาดแคลนวัตถุดิบตั้งต้น ทางกลุ่มจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีมารับซื้อเส้นด้ายจากผู้ผลิต ซึ่งจะคัดเลือกเฉพาะฝ้ายคุณภาพดีที่สุด หรือมาตรฐานเกรด เอ แล้วค่อยมาย้อมสีเองตามความต้องการ สีที่ใช้ย้อมเส้นด้ายมาจากธรรมชาติที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของชุมชน ตัวอย่างเช่น สีจากเปลือกประดู่จะให้โทนสีน้ำตาลเข้ม และสีจากเปลือกต้นฝางจะให้โทนสีชมพูอ่อน โดยจะมีสูตรเฉพาะในการล้างเพื่อให้ได้สีสันและลวดลายแตกต่างกันไป หากต้องการให้เส้นด้ายมีสีเข้มขึ้น ให้ล้างด้วยน้ำด่าง คือการเอาขี้เถ้ามาผสมน้ำ และหากต้องการให้สีของด้ายอ่อนลง ให้ล้างด้วยน้ำด่อง หรือก็คือน้ำมะพร้าว ทางกลุ่มเล่าว่า ลายสีที่ได้จากการย้อมเป็นการตั้งใจทำให้ออกมาเป็นแบบนั้น เพราะลูกค้าชอบ ดูเผินๆเหมือนย้อมสีไม่สม่ำเสมอกัน แต่ในความเป็นจริงขั้นตอนที่จะได้มาซึ่งลายสีแบบนี้ยากมาก ประหนึ่งการสร้างงานศิลปะชิ้นหนึ่งก็ว่าได้ เพราะการย้อมสีด้วยเทคนิคนี้จะทำให้ผ้าที่ทอจากด้ายเหล่านี้ไม่เหมือนกันสักชิ้น ผู้ที่จะทำหน้าที่ย้อมจำเป็นต้องมีประสบการณ์และความชำนาญมากกว่าคนที่ย้อมด้วยวิธีปกติ จึงเป็นการการันตีได้อย่างแน่นอนว่า ผ้าที่ผ่านการย้อมด้วยวิธีนี้จะมีเพียงผืนเดียวในโลกจริงๆ
ได้ประธานและเลขาได้ไปเรียนรู้การวิธีการย้อมผ้าสีธรรมชาตินะคะรางวัลต่อไปก็คือเป็นผ้ายกดอกลายดอกพิกุลกลุ่มอาชีพหนองชุมแสงเขาก็ได้รับค่ะได้สี่ดาวผ้าคลุมไหล่ค่ะที่ย้อมสีธรรมชาตินี่แหละค่ะเขาก็ได้มาตรฐานผ้า สำนักงานเกษตรจังหวัดกะส่งประธานไปเข้ากลุ่มสัมมาชีพไหมค่ะก็ได้ไปประกาศมาค่ะ
ปัจจุบันทางกลุ่มหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือยังคงสร้างสรรค์ผลงานออกมาใหม่ในทุกๆวันและรับผลิตผลงานได้ตามความต้องการของท่าน ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือจะเดินทางมาชมผลงานด้วยตัวเองได้ทุกวัน ถ้าต้องการมาศึกษาความรู้ทางกลุ่มก็ยินดีและพร้อมให้คำแนะนำแก่ท่านด้วยไมตรีจิต
ฝากถึงพี่ๆน้องๆหรือว่าคนทางบ้านที่อยากมาเบิงมาแย่งของเฮาผ้าเฮานี่ต้องติดต่อช่องทางใดได้แน่
ทางไลน์ก็มีค่ะทาง เฟซบุ๊กก็มี นี่ทางเบอร์โทรนั่นนี่ก็มีค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เหล่าสมาชิกได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาด้วยหัวใจ จิตและวิญญาณของผู้ทอ จดจ่ออยู่กับด้ายเส้นเล็กๆทีละเส้น ขั้นตอนการผลิตที่ประณีตบรรจง เป็นผลงานที่สร้างขึ้นด้วยมือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเสน่ห์ในภูมิปัญญาที่หาชมได้ยาก เป็นความรู้ที่ไม่ควรให้จางหาย และเป็นผลงานที่น่ามีไว้สักชิ้น
ผ้าผืนหนึ่งก็มีความใส่ใจทุกขั้นตอนใส่ความพิถีพิถันเนาะค่ะส่วนสิได้ผ้าแต่ละผืน
เชิญชวนเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจอยากเบิ่งผ้าย้อมสีธรรมชาติเป็นจั่งใดคันอยากเรียนรู้เชิญค่ะยินดีฝึกให้แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากได้ผ้าไปขายอยากได้ผ้าไปฝากพี่ฝากน้องติดต่อได้เลยค่ะราคาพิเศษเป็นกันเองประธานใจดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม้ไม่ได้สัมผัส แค่ได้พบผ่านก็คุ้มแล้ว